เดี๋ยวคนมันก็ไปกิน ตัวเบลเร่งเลยนี่ ฮะ อ้าวไป
โอ้ยมีปลาอะไรเนี่ย
ปลาหมอไปไปปล่อย นี่มาให้ทำบุญแต่เช้าเลย
อืม
เดี๋ยวไปอาบน้ำนะไปเที่ยวห้าง
เฮ้ย
บุญก็ยังดีไป ลงไปดีๆแม่ อธิษฐานก่อน ให้ลูกหลานรวยๆให้หลานการ์ตูนใบเตยมาปางมะเหมียวอธิษฐานก่อนเร็ว
อืม
เอาเอาบุญให้พ่อชื่ออะไรอ่ะ
เออพอเพื่อน
พ่อเปื้องแม่ชื่ออะไร
ทำอยู่
แม่ชื่อทองอยู่อ่ะอธิษฐานดังๆผมจะได้ยินด้วย
ยังหนังยังไงอ่ะ
อ้าวก็ให้เขาไปแบบปลอดภัยวันนี้เขาอุตส่าห์มาให้เห็นกลางถนนเลยนะเนี่ยไปจับมากลางถนน
โอ้ยยังอยู่ข้างถนนอย่างเนี้ย
เออมีมันขับรถมาไปเจอปลามีที่ไหนแล้ว
อืม
อ่าแม่อธิษฐานดังๆนี่บอกเนี่ยขอให้เขาไปโชคดีมีลาภอย่าไปให้ใครจับกินอีกนะ
ไป ดี อืม
ดังๆดิ
ให้ปลอดภัย
เอาขอพรด้วยสิให้ลูกหลานหน่อยให้ผมด้วยให้ผมรวยๆหน่อย
อืม
เอา
อ่า
ดังๆเอานะก็อยากให้ลูกหลานเป็นยังไงก็บอกมา
บอกว่าไงอ่ะ ขอให้ลูกหลานทุกคนมีความสุข สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยสมองส่องใส เรียนหนังสือเก่งๆเอาไปตาม
เอาเดี๋ยวก็ให้พ่อแม่แม่น่ะตาทองอยู่ตาเปื้องให้เขายังไง
ให้ให้ให้ พ่อเพื่อนแม่ทำอยู่มีความสุขทั้งหลาย เอาไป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 เอาไม่ไปแล้วเหรอ เฮ้ยให้ไปไปสิ
อธิษฐานก่อนสิ
เออบอกแล้วไปเถอะลูกเออ
เออ
นะ เออ